เป็นบ้านเดี่ยวที่เป็น private luxury หนึ่งเดียวใจกลางรัชดาด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใจกลางรัชดาค่ะ เป็นที่ดินที่ค่อนข้าง rare item อยู่ในเมือง
ค่ะ
ที่ดินพวกนี้เอามาทำโปรเจกต์ที่เป็นบ้านเดี่ยว คนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยมีแค่ไม่กี่ครอบครัวเท่านั้นค่ะ
พื้นที่ที่นี่ค่ะ กว่า ห้าร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร สาม ชั้นครึ่ง
เราเชื่อมถนนไม่ว่าจะเป็นรัชดา
ค่ะ
ลาดพร้าว จริงๆทะลุรามอินทราเราก็ทะลุได้
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยใกล้เซ็นทรัลถึงสามที่เลย
สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังหาบ้านเดี่ยวสุดหรูใจกลางเมืองในทำเลรัชดานะคะ วันนี้ค่ะจิ๊บมีที่หนึ่งที่อยากจะพาทุกคนไปชมนะคะ เป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยกว่า ห้าร้อย ตารางเมตรนะคะ คุ้มค่าด้วยราคาและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวนะคะ พร้อมโครงการที่คุณภาพดีมากๆนะคะ วันนี้ค่ะจิ๊บอยู่ที่โครงการ The Privateer รัชดา สามสิบสอง ตามไปชมกันเลยค่ะสนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุนติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านตัวอย่างนะคะ โครงการ The Privateer รัชดา สามสิบสอง กับคุณส้มค่ะ เป็น Project Manager ของโครงการนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณส้มแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ส้มนะคะ เป็น Project Manager ของโครงการ The Privateer ค่ะ แล้วก็โครงการในเครือของ True Link Property ค่ะ
ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อของ True Link Property นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็น Developer น้องใหม่นะคะ ที่ตั้งใจที่จะสร้างบ้านนะคะให้กับลูกค้าเนี่ยมีความละเอียดมากๆในเรื่องของการออกแบบ
อือฮึ
The Privateer รัชดา
ใช่
สามสิบสอง เป็นบ้านเดี่ยวที่เป็น Private Luxury หนึ่งเดียวใจกลางรัชดาด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใจกลางรัชดาค่ะ
และด้วย True Link Property เองมีโครงการที่ Success ไปแล้วนะคะ
อือฮึ
ชื่อโครงการว่า
โครงการ The Quartier ค่ะ
ค่ะ
ตัว Quartier เนี่ยจะเป็นโครงการเป็น Business Penthouse ค่ะ เรียกว่าเราใช้คำว่า Business Penthouse เป็นเจ้าแรกๆ เพราะว่าเราอะรู้สึกได้ว่าทุกคนที่มีธุรกิจอะค่ะ เขาอยากเอ่อรวมเอาทั้งตัวออฟฟิศแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเอาไว้ด้วยกัน ซึ่งคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง Luxury ค่ะ เราเลยทำโปรเจกต์ของ
ค่ะ
The Quartier มาตอบโจทย์เขา ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยปิดจบขายหมดไปแล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงทำเลรัชดาเป็นทำเลที่โอ้โหมีแต่คอนโดละที่ขึ้นเป็นโครงการใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยมูลค่าที่ดินที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และที่ดินที่จะสร้างบ้านเดี่ยวหายากมากๆค่ะทุกคน แต่ที่นี่สรรหาที่ดินนะที่ต้องบอกเลยว่าอยู่ใจกลางเมืองที่แท้จริงอยู่ในซอยรัชดา สามสิบสอง ซึ่งสามารถเข้าออกได้หลากหลายทางนะคะ ให้คุณส้มเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าจุดเด่นของโครงการนี้ มีที่มาที่ไปยังไงหรือว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างคะคุณส้ม
อือหือทางเราเนี่ยเฟ้นหาที่ดินที่ น่าจะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าของเราก็คือเป็นที่ดินที่ค่อนข้าง rare item อยู่ในเมือง
ค่ะ
เราก็เลยเลือก ที่ดินพวกนี้เอามาทำโปรเจกต์ที่เป็นบ้านเดี่ยว
ค่ะ
ซึ่งคนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยมีแค่ไม่กี่ครอบครัวเท่านั้นค่ะ ชื่อของเราก็เลยเป็น Privateer ค่ะ
พูดเลยว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้วยความประทับใจอย่างแรกเลยคือเรื่องของพื้นที่ใช้สอย
ค่ะ
คือที่นี่ค่ะพื้นที่ใช้สอยใหญ่มากให้คุณส้มเล่าให้ฟัง
เป็นไงคะ โอเคค่ะ
Concept ของการออกแบบตรงนี้ค่ะมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
อืม คือก่อนที่เราจะเริ่มทำโปรเจกต์อ่ะ ก็อย่างที่บอกเราก็ต้องมี
ค่ะ
survey ดู
ค่ะ
เรียกว่าบ้านเดี่ยวทั้งชานเมืองในเมืองเนาะ ทีมของเราก็วิเคราะห์กันแล้วว่าจริงๆหลักๆอ่ะคนที่ต้องการอยู่ในบ้านอ่ะต้องการพื้นที่อะไรบ้าง
ค่ะ
เราก็พยายามวิเคราะห์มันทั้งหมดค่ะ เพื่อเอามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะตอบโจทย์ทุกคน อย่างพื้นที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเอ่อปัจจุบันเนาะคนที่เขาจะซื้อบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เริ่มทำธุรกิจละ เริ่มมีสังคมแล้วก็มีเพื่อน พื้นที่ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่รวมทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเขา หรือว่าเพื่อนหรือว่า connection ต่างๆ ที่จะต้องมา meeting พูดคุยกัน พื้นที่นี้ก็ตอบโจทย์หมด
พื้นที่ที่นี่ค่ะกว่า ห้าร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร
อือหือ
สามชั้นครึ่งนะคะ
ค่ะ
และพื้นที่ สาม ชั้นครึ่งนี้ค่ะถูกแบ่งสรรปันส่วนในการใช้งานที่ไม่ใช่แค่มองว่าชั้นหนึ่งเป็นอะไรชั้นสองเป็นอะไรแต่มีการออกแบบที่ถูกคิดมาแล้ว
อืมเราก็จะมีลิฟต์ให้ลูกค้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีชุดครัว เรียกว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการอะ
ที่เนี่ยค่ะคือออกแบบโดยการคิดไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนการเป็นอยู่ของแต่ละคนแล้วก็ห้องทุกห้องเนี่ยเหมือน master
ใช่ เหมือนเป็น master ทุกห้อง มีห้าห้องนอน ห้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่รวมในส่วนที่เป็น
ค่ะ
living นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีห้องแม่บ้านแยกออกไป
ที่สำคัญใครกังวลเรื่องของที่จอดรถค่ะปกติบ้านในเมืองมีปัญหาเรื่องที่จอดรถนะคะก็คือจอดได้ประมาณ
อืม
สองถึงสาม คันแต่ที่นี่ก็
ค่ะ
provide ไว้สำหรับที่จอดรถ สาม คันละใครอยากจะมีคันที่สี่ก็ plus one ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็คือเราเผื่อในส่วนของ ceiling ด้านนอกอะค่ะที่เป็นลานจอดรถเอาไว้ให้
ค่ะ
คือปกติอะเออลานจอดรถทั่วไปเราก็จะเห็นความสูงประมาณหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้ทุกคนอะมีรถ ทีนี้เราก็เลยคิดเผื่อเวลาว่า ถ้าเราทำ ceiling สูงเพื่อให้ลูกค้าได้ติด auto parking เพิ่มเนี่ย ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของที่จอดรถแหละค่ะ
ค่ะ โหน่าสนใจนะคะว่าคิดละเอียดจริงๆค่ะนอกจากนั้นนะ location ที่นี่พูดไปแล้วว่าใกล้ถนนรัชดานะคะเข้าออกได้จากทางลาดพร้าวด้วยนะคะเชื่อมเข้าสู่ตัวเมืองได้ง่ายสมมติเมื่อกี้จิ๊บขับมาจากอโศกก็ประมาณ
ค่ะ อือหือ
สิบห้า นาทีใกล้รถไฟฟ้าเชื่อมถึง
ใช่ค่ะ
สาม สายด้วยกันนะคะอย่างตรงนี้ใกล้ที่สุดจะเป็นสถานีอะไรคะคุณส้ม
อือหือ เอ่อจะเป็นสายสีเหลืองค่ะ จะเป็นสถานีที่อยู่หน้าศาลอาญาค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีชื่อชัดเจน
อืม
แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตก็จะมีเป็นส่วนต่อขยายสายสีเหลือง
อือหือ
เชื่อมในส่วนของ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวที่เป็นสายสีน้ำเงินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมกับสายสีเขียวตรง
ค่ะ
บี ที เอส รัชโยธินค่ะ อย่างที่เมื่อกี้พี่จิ๊บบอกไปเนาะ ก็คือเราเชื่อมถนนไม่ว่าจะเป็นรัชดา
ค่ะ
ลาดพร้าว จริงๆทะลุรามอินทราเราก็ทะลุได้
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลย ใกล้เซ็นทรัลถึงสามที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลพระรามเก้าหรือว่าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ที่อยู่ตรงรามอินทรา
ค่ะ ค่ะ มาพูดถึงเรื่องของห้องแต่ละห้องดีกว่า
ค่ะ
พอเดินเข้ามาแน่นอนโครงการเนี่ยแรงบันดาลใจในการออกแบบค่ะ
อือฮึ
คือมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้าง หรือว่าทำไมถึงดีไซน์มาในลักษณะนี้ค่ะ
เอ่อเรียกว่าดีไซน์มาจากถ้าบ้านหลังนี้ต้องเป็นบ้านเราเองแล้วกันนะคะ
อ่า
อืมทุกห้องที่เนี่ยเลยมีทะเอ่อมีพื้นที่ใหญ่ค่ะเป็นเหมือน master master bedroom ทุกห้องมี walk-in closet ในตัวมีห้องน้ำในตัวส่วนพื้นที่ส่วนกลางที่เราใช้ร่วมกันนะคะก็แบ่งสรรปันส่วนเพื่อเอ่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันใน area นี้ได้โดยที่ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่
อืมทุกคนราคาที่นี่เริ่มต้นประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านนะคะเพราะว่าพื้นที่บ้านเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยเท่ากัน
อือฮึ เท่ากันค่ะ
หกหลัง แต่ว่าพื้นที่เนื้อที่ดินนะคะ
ใช
จะแตกต่าง่กันตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยแตกต่างกันนิดนึงนะคะ
ใช่ ค่ะ
ห้าร้อย ตารางเมตร หารราคาเฉลี่ยออกมา หกหมื่น บาทต่อตารางเมตรค่ะทุกคน
อือฮึอืม
ซึ่งตอนนี้ซื้อโครงการรัชดาคอนโดแน่นอนติดถนนใหญ่แสนกว่าบาท ตรงนี้เข้ามาในซอยนิดเดียวแล้วเป็นซอยที่น่าอยู่ด้วยนะคะ เป็นซอยที่เขาเรียกว่าปลอดภัยดูปลอดภัยถนน
อืม ก็คือถนนกว้างตั้งแต่เอ่อถ้าเส้นรัชดานะคะเข้ามาจนถึงตัวโครงการอะ
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าแปดเมตรยาวมาเลยค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดที่พูดมานะคะ อยากจะบอกว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยที่เอ่อตอบโจทย์ทุก generation ไม่พอ การดีไซน์ภายในบ้านค่ะทุกคน ที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ modern luxury นะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถตกแต่งภายในบ้านได้ตามสไตล์ที่เราต้องการนะคะ
อือฮึ
ถ้าใครชอบน้องหมาน้องแมวนะคะ
อะฮะ
ที่นี่ก็โอ้โห pet friendly มากๆนะคะ
ค่ะ
มีพื้นที่ด้านนอกนะคะ สามารถที่จะจัดเป็น corner เป็นบ้านของน้องได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถือว่าครบถ้วนนะคะ เหมาะกับการอยู่อาศัยนะคะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมจุดเด่นไฮไลท์ของโครงการ
ใช่ค่ะ
The Privateer รัชดา สามสิบสอง กับคุณส้มกันค่ะเข้ามาในส่วนของชั้นแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูจุดไฮไลท์นะคะจุดเด่นของโครงการกันนะคะ
อือฮึ
อย่างเข้ามาที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นสระว่ายน้ำ เพราะถือว่าเป็นจุดเด่นของโครงการนี้เลยที่มี private pool อยู่ในบ้านเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ อืม อือฮึค่ะเราก็จะมีจากุซซี่ตรงนี้แล้วก็เหมือนทำเป็นที่นั่งไว้ให้อะค่ะอือฮึ
ค่ะที่สำคัญคือที่นี่ให้ความสำคัญกับความเป็น private มากๆ คือรอบๆข้างนอกเนี่ยจะไม่ได้เห็นเราเลยนะคะแล้วก็เชื่อมมาตรงนี้เนี่ยตัวส่วนของกระจกค่ะเกือบ
ใช่
full height คือสูงมาก
ใช่ค่ะตรงนี้เราสูงประมาณ ห้าจุดห้า เมตรเลยค่ะพี่เจ
ค่ะ แล้วก็สามารถเปิดรับแดดรับลมได้ คือจริงๆได้ค่ะว่าการดีไซน์ที่นี่ก็คือดีไซน์เรื่องของทิศทางลมด้วย
ใช
ให้บ้านเราเนี่ยสามารถแบบรับลมได้นะคะ
่
แล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะทุกคน
อือฮึ
ทีนี้จุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนี่ค่ะคือครัว
อ่ะ เนื่องจากที่เราอ่ะอยากให้ทั้งแสงสว่างแล้วก็ลมอะค่ะเข้ามาในตัวบ้านทั้งหมด
ค่ะ
ตัวชุดครัวเนี่ยเราก็เลยจะทำเป็น hob hood ที่เป็นฝังลงไปในเคาน์เตอร์ค่ะ
ไว้ด้านใน
พอเราทำครัวใช่ไหมคะ ควันก็จะดูดลง แล้วมันก็จะเอาออกไปปล่อยนอกบ้านใช่
นี่ก็ใช้เครื่องนะคะของ Hafele นะคะ เป็นระบบดูดควันแบบที่ติด
ใช่ค่ะ
built-in แบบนี้ให้ อันนี้โครงการคือให้เลยค่ะ
อือฮึ ให้เลยค่ะ ให้เลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีให้ซิงก์กับก๊อกด้านหลังครัวไทยเราจะอยู่ฝั่งนู้น
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นลอยกันดีกว่าค่ะ ว่ามีพื้นที่ใช้สอยอะไรที่น่าสนใจบ้าง
โอเคค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่บนชั้นลอยนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมการใช้งานนะคะ จากด้านล่างมานะคะ
อือฮึ
ถือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยตั้งแต่ชั้นนี้เลยนะ น่าสนใจมากๆ แล้วก็ connect นะคะ กับด้านล่างได้ดีทีเดียว สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูพื้นที่ถัดไปนะ จะเป็นส่วนของห้องนอนและในส่วนของชั้นสองและชั้นสามค่ะ
ค่ะ
มาในห้องแรกค่ะทุกคน ห้อง Grand Master Bedroom ก่อนเมื่อกี้คือเราออกมาจากลิฟต์เนาะ
ค่ะ
ก็จะเจอคล้ายๆกับ foyer ก่อนเข้าห้องนะคะ
ใช่ อือหือ
แล้วก็เข้ามานี่ค่ะทุกคน ห้องนี้เป็นเหมือนแบบห้องที่เป็นอย่างที่คุณส้มบอกก็คือสามารถเป็น
ใช่ จริงๆ ห้องนี้สามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ อย่างห้องนี้ก็คือดีไซน์ให้เป็นมุมทำงานหนึ่งมุมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกมุมนึงก็ทำเหมือนเป็น walk-in closet หรือเป็นมุมเก็บของเป็น collection room อะไรอย่างเงี้ย
เดินเชื่อมมายังจุดนี้ค่ะ ก็จะเป็นเหมือน living ในห้องนอนเลย
ค่ะ ใช่ ก็เมื่อกี้ foyer เนาะ เข้ามาเจอ
ค่ะ
living living ก็จะแจกเหมือนสองปีกแหละ เป็นส่วนที่เป็นห้องนอน
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เป็นห้องทำงาน
ซึ่งเตียงนอนนี่คือจำลองเป็นการใส่แบบ เจ็ด ฟุต
ห้องนี้ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่ง walk-in closet เลย
ว้าว
ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำห้องเนี้ยค่ะ
น้ำ ค่ะ
เราก็จะแบ่งมุมอะค่ะ เป็น his and her แล้วก็เราแยกในส่วนของส่วนที่เป็นห้องน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับส่วนที่เป็น shower room
ไว้เรียบร้อยแล้ว
แยกกัน
อันนี้คือ built-in มาให้แบบนี้เลย
เรียบร้อย แบบนี้เลยค่ะได้แบบนี้เลย
ว้าว
แต่ห้องน้ำเรายังไม่หมดนะคะพี่เจตรงส่วนนี้จริงๆมันจะเป็นส่วนระเบียงด้านนอกใช่ไหมคะ
อ่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราอะทำเชื่อม circulation ให้เชื่อมห้องน้ำ
ค่ะ
จาก shower room มาที่ bathtub ได้เลย
ค่ะเดี๋ยวเราเดินเชื่อมกันไปที่ห้องนอนกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่เราไป
อาบน้ำแช่อ่าง
หลังอาบน้ำแช่อ่างที่ bathtub มาเราก็เดินกลับมาที่ห้องนอนของเรานะคะ
ค่ะ และทุกคนนี้อยากให้ให้ฟังนิดนึงคือเสียงก็คือข้างนอกเนี่ยจะเป็นเสียง
อือฮึ
surrounding ข้างนอกจะเป็นเสียงรถเสียงอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืม
แต่พอปิดกระจกค่ะทุกคนคือเงียบมากเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่จี๊บพาชมห้องที่เป็น Grand Master เหมือน
แค่ห้องแรกก็ว้าวแล้วค่ะ
อือหือเหมือนไปเที่ยวตามโรงแรมเลยไหมคะ
feeling เหมือนไปโรงแรม ห้าหก ดาวเลยค่ะคุณส้มซึ่งแบบโหทำออกมาได้แบบอลังการมากๆเลยค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูในชั้น
อืม
สาม ในส่วนถัดไปกันค่ะ มีอีก สอง ห้องนอน แล้วก็มีห้อง
อืม
spa room ภายในบ้านด้วยค่ะ
อืม เราก็
อันนี้เราอยู่บนชั้นสามแล้วนะคะเป็นชั้นบนสุดของบ้านหลังนี้นะคะเข้ามาคือสะดุดตาตรงนี้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อือหือ มุมนี้เนาะ
จัดไว้ให้ดูว่าเผื่อใครที่แบบวางพระอะไรเงี้ยค่ะ ก็พื้นที่ตรงนี้เตรียมไว้แล้ว
อืม ก็เป็นไอเดียในการดีไซน์แหละแต่ว่าจริงๆมุมเนี้ยค่ะเราสามารถทำเป็นส่วน
ค่ะ
pantry เล็กๆก็ได้เพราะว่าเราเตรียมพวกงานระบบอะไรพวกนี้ไว้ให้แหละ
ค่ะ ที่โครงการก็คิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เข้าเชื่อมกันไปตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยสามห้องนะคะ
ใช่ค่ะชั้นนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันเลยค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับโครงการ The Privateer นะคะ รัชดา สามสิบสอง นะคะ เป็นโครงการที่คุณค่าที่ควรคู่คุณมากค่ะ
อือหือ
นอกจากจะหรูหราแล้วนะคะ ยังมีพื้นที่ใช้สอยที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนในครอบครัวนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ให้คุณส้มฝากถึงโครงการ The Privateer นิดนึงค่ะ
คนที่สนใจโครงการนะคะ ตอนนี้เรามีงาน Open House ค่ะ ในช่วงของสิ้นเดือนที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆจะมีอีเวนต์ค่ะ ทุกๆเดือนก็ติดตามโปรโมชั่นได้นะคะ ส้มก็ต้องขอฝากโครงการ The Privateer ด้วยนะคะ Private Living Collection ค่ะ โครงการบ้านเดี่ยวแห่งเดียวกลางรัชดาค่ะ
โอ้โห ถ้าไม่ซื้อตอนนี้แล้วอาจจะไม่มีโครงการที่ราคาคุ้มค่าขนาดนี้สวยๆแบบนี้ใจกลางเมืองแบบนี้อีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้บ้านตัวอย่างเสร็จแล้วนะคะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าขายไปแล้วหนึ่งหลัง เปิดมาแป๊บเดียวเองนะคะ ตอนนี้เหลือห้าหลังแล้ว ใครสนใจนะคะ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ใครที่ซื้ออสังหากับอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะมีนี่ค่ะบริการดูดวงและก็ดูฮวงจุ้ยจากซินแสให้
โอ้โห
ไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะ ยังมีเครื่องกรองน้ำจากเกาหลีนะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ
มูลค่ากว่าครึ่งแสนบาทนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ และถ้าใครอยากดูรีวิวฉบับเต็มว่าที่นี่ใช้ของดีคุณภาพขนาดไหนก็ติดตามได้ตามคลิปรีวิวที่จิ๊บแปะในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
อือฮึ
สุดท้ายนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ คราวหน้าจิ๊บจะไปสัมภาษณ์ใคร จะพาไปดูโครงการที่ไหนนะคะติดตามกันได้เลยค่ะ สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุนติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ